พามาเปิดหน้านะคะ หลังจากที่ดึงหน้าไปนะคะ 10 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
จะบอกว่าเห็นแบบว่าดูสดชื่นดูตึงขนาดนี้บางคนบอกโอ้โฮอันนี้คือทำนานแล้วแน่เลยไม่นะคะนี่เพิ่ง10 ชั่วโมงเท่านั้นแต่ว่าทุกคนจะยังเห็นนะคะว่าอาจจะยังมีความบวมๆอยู่บ้างนะคะซึ่งจะบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าเราผ่าตัดดึงหน้ามาแล้วก็เคสนี้เนี่ยค่ะเป็นการดึงหน้าชั้นลึกนะคะในส่วนกลางแล้วก็ส่วนล่างนะคะแล้วก็มีตัดไขมันใต้คางด้วยพร้อมดึงคอไปด้วยเลยเรียกได้ว่าดึงยกชุดเลยนะคะ
ใช่ค่ะจะบอกว่าที่เห็นในไลฟ์สดตอนนี้นะคะบอกว่าเอ๊ะทำอยู่ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W จริงหรือเปล่าทำไมไม่เห็นควบคุมโรงพยาบาล
อาใช่
จะบอกว่าจริงๆคือเคสนี้อะค่ะนอนพัก1คืนก็คือทำเมื่อวานนะคะแล้วก็นอนพัก1คืนแล้วก็วันนี้จริงๆคือเตรียมตัวจะกลับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่เราบอกขออนุญาตแป๊บหนึ่งแล้วกันขออนุญาตมาไลฟ์สดนะคะให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าหลังจากทำไปประมาณแค่10ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ อืม
ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ
ได้ค่ะพี่แอดมินขอดูรูปก่อนทำอีกสักรอบได้ไหมคะทุกคนจำภาพนี้ค้างไว้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูเมื่อรูปเมื่อวานแล้วกัน
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นคนในอดีตเป็นคนที่เราจะไม่มีแบบนี้อีกแล้ว
จำไม่ได้แล้ว <chuckles>
ใช่จำไม่ได้แล้วค่ะนะคะก็คือถ้าแอดมินเขาเรียกว่า ดูจากวิเคราะห์จากรูปนะคะจะสังเกตได้เลยว่าตรงช่วงบริเวณกลางหน้า
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้นะคะขออนุญาตช่วงนี้ นะคะก็คือจะมีความหย่อนคล้อยแล้วก็คือหน้าจะดูไม่เป็นรูปแบบ real shape เรียวแบบ V เหมือนตอนนี้ V shape เหมือนตอนนี้นะคะก็คือตรงช่วงนี้จะมีความเป็นกระเปาะกระเปาะแล้วก็มีความหย่อนคล้อยตรงนี้และที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยก็คือทั้งในเรื่องของร่องแก้มร่องน้ำหมากขออนุญาตค่ะร่องแก้มร่องน้ำหมากเนี่ยก็จะเห็นชัดนะคะแล้วก็นี่
อื ม
ตรงช่วงบริเวณคอนี่ก็เช่นเดียวกันขออนุญาตเรื่องนี้เห็นชัดกว่านี่เห็นไหมคะว่าจะมีความย่นๆตรงไหนนะคะก็คือตรงเรื่องของคอด้วยแล้วก็ตรงในเรื่องของไขมันบริเวณใต้คางก็เช่นเดียวกันนะคะจะมีความเขาเรียกว่า
ค่ะ
หย่อนคล้อยที่ค่อนข้างเยอะนี่ภาพนี้เห็นได้ชัดเลยตรงคอเห็นไหมคะ
อืม ใช่ซึ่งเมื่อกี้เราคุยกับ
มีความย่นด้วยค่อนข้างเยอะ
คือนี่คือพี่เนนะคะซึ่งจะบอกว่าเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ที่มี
คุยกัน พี่เนก็บอกว่าจริงๆคอนั่นแหละที่กังวลที่สุดเดี๋ยวไปคุยกับพี่เนกันดีกว่าค่ะพี่เนหนูทักทายอีกทีสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่เนหนูให้พี่เนเล่าจากปากตัวเองอีกสักรอบได้ไหมคะว่าตอนแรกที่พี่เนรู้สึกว่า
เนาะ เดี๋ยว
ค่ะ
นอหนูสระอี
พี่เนใช่ไหมคะ
ที่มี
ค่ะ
นี
พี่นีอ๋อขออนุญาตค่ะขออภัยพี่นีนะคะพี่นีเดี๋ยวตอนแรกค่ะที่รู้สึกว่ามีปัญหาเนี่ยค่ะที่อยากเข้ามาดึงหน้าเนี่ยรู้สึกว่ามีปัญหาอะไรบ้างอะคะ
่
คอหย่อน
ค่ะ
หน้าหย่อนร่องน้ำหมากเยอะ
ก็คือเป็นความหย่อนคล้อยที่เกิดขึ้นได้
อืม
ใช่
ตามวัย
66ค่ะ
อืมทีนี้66แล้วค่ะทุกคนแต่ถ้าเห็นจากในไลฟ์สดตอนนี้ไม่ถึงแล้วนะคะตอนนี้ลดลงไปเยอะเรียบร้อยแล้วค่ะ
<chuckles> ตอนนี้ ยังบวมอยู่
ใช่
ยัง
ค่ะ
เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกตินะคะแล้วก็ถามพี่เมย์เพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่าพี่นีเพิ่มเติมนิดนึงว่า ในตอนที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะ ฉันอยากจะทำศัลยกรรมและฉันอยากจะเริ่มแบบมาดึงหน้าหรือดึงคออย่างเงี้ยพี่นีคิดยังไงคะแบบเอ๊ะอะไรถึงเอ๊ะคะ
อ๋อ ก็มันหย่อนเวลาไปถ่ายรูปแล้วมันไม่สวย
อื
แล้วลูกชายเขาบอกว่า
ม
จะไปทำที่อื่นนะให้มาทำที่ W ที่เดีย่ว
นี คุณลูกชายคือ recommend ที่นี่มาเลยแนะนำเลย
เนี่ยลูกชายคอมเมนต์มา
ค่ะ
เพราะคนพามา
อืมก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่เลยใช่ไหมคะขออนุญาตสอบถามเสียงนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าทำไมถึงตัดสินใจให้คุณแม่มาเลือกทำที่โรง
มีสอบถามได้ไหมคะ
อ๋อ
พยาบาลที่นี่อะค่ะ
ก็ดูจากรีวิวทางหลายๆโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลนี้ค่อนข้างมาตรฐานสูงครับ
ค่ะ
ก็เลยเสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
นี่
อืม
แอดมินเห็นด้วยค่ะเพราะว่าทำทั้งทีอะต้องดูดีที่สุด
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เน้นในเรื่องของความปลอดภัยอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับด้วยมาตรฐานที่ผมตามดูรีวิวมาแล้วก็พวกดาราคนมีชื่อเสียงค่อนข้างให้ความไว้วางใจกับที่นี่
อืม อืม
อืม ใช่ค่ะก็คืออย่างที่ลูกชายของพี่นีบอกเลยนะคะบอกว่าในเรื่องของว่าเสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะจะบอกว่าในเรื่องของความสวยความงามเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องของความปลอดภัยก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราเน้น
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ย้ำสำคัญเลยนะคะ
อืม
เพราะเขาเห็นที่อื่นทำบางทีเน่า
อืมนะคะอืม
อืมแต่อาจจะดูไม่โอเคไม่สวยอะไรอย่างงี้แต่ที่นี่คือรู้สึกว่ามั่นใจใช่ไหมคะแล้ว ก่อนเข้าห้องผ่าตัดเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกตื่นเต้นกังวลอะไรไหมคะไม่เลย
ไม่ เฉย
อืมเฉย
เฉยๆนี่แสดงว่าเตรียมตัวมาดี
ๆใช่
อืมบางคนจะแบบว่ากลัวค่ะพี่มิ้วอุ๊ยก่อนเข้าผ่าตัดเดี๋ยวฉันจะ
ๆอืม
ไม่ไม่กลัวพยาบาลยังถามเลยป้ากลัวไหมเหอะ
แบบ ไม่กลัวเลย
<laughs> เลยเฉยๆสบายมากนะคะ
<chuckles> ขนาดมานอนที่เตียงเขายังถามเลยว่า เออบางคนเนี่ย
ค่ะ
จะถามว่ามันเป็นยังไงยังไงก็บอกมีป้าเนี่ยถามอะไรก็ไม่เป็นไรเลย
<laughs> โอ้โฮจะบอกว่านอกจากสดใสก็คือแข็งแรงมากๆด้วย
<laughs> แข็งแรงมาก
ทุกคนถ้าตอนนี้มองข้ามเรื่องแบบว่าหน้าที่ตึงไปแล้ว66นะคะทุกคนยังแบบว่าสดใสร่าเริงได้ขนาดนี้ที่ตอนตื่นมาหมายถึงว่าตอนที่ไม่มีฟื้นตัวแล้วเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าแบบทรมานปวดอะไรอย่างงี้เห
ใช่ค่ะ
ไม่ปวดแค่ตึงตรงนี้
รอคะ อื
อืมเขาเรียกว่าเป็นตึงใน
ม
เพราะเขา
ช่วงแผล
ตรงนี้เดี๋ยวก็จะยุบเพราะเขาใส่สายเอาเลือดเจาะเลือด
อาใช่ใส่สายเดนไปเพิ่งเอาออกไป
ใช่ค่ะ อืม เป็นการระบายเลือดนะคะเพื่อ
นะคะ ค่ะ
ใช่
ที่สำหรับจะให้บอกว่าให้เขาเรียกว่าลดความบวมความช้ำนั่นเองสำหรับเคสที่เขาเรียกว่าพอเรามีการผ่าตัดอะชั้นลึกอย่างที่เราแจ้งไปนะคะว่าเป็นการดึงหน้าเราผ่าตัดที่ชั้นลึกซึ่งเป็นชั้น
อืม ค่ะ
SMAS ที่ติดกับชั้นกล้ามเนื้อซึ่งบริเวณตรงนั้นน่ะทำให้มีเลือดออกอยู่แล้วนะคะตรงการที่ใส่สายเดนบางเคสนะคะบางเคสก็ไม่ได้ใส่นะแล้วแต่คุณหมอพิจารณาเพื่อทำการระบายเลือดออกทำให้เลือดไม่คั่งเพราะว่าถ้ายิ่งเลือดคั่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะมียิ่งความบวมเยอะเพิ่มมากขึ้นความช้ำก็จะเพิ่มมากขึ้นอันนี้แล้วแต่พิจารณาเคส
อาใช่
by เคสของแต่ละบุคคลนะคะ
ค่ะแล้วตอนนี้ค่ะพี่นี10ชั่วโมงผ่านไปได้เห็นหน้าตัวเองเรียบร้อยแล้วผลลัพธ์เอาแค่ณตอนเนี้ยพี่นีรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้น
รู้สึกชอบประทับใจนะคะ
ก็ต้องรอให้เข้าที่
ใช่
ค่ะ
แล้วก็จะมาดูตรงไหนใหม่
ๆๆ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็คืออย่างที่เราเห็นเนี่ยความหย่อนคล้อยอะหายไปแล้วเนาะแล้วก็สังเกตได้เลยว่าตรงช่วงบริเวณร่องแก้มอย่างที่เราเดี๋ยวเราให้ดูภาพอีกรอบหนึ่งแต่ว่าเราให้ดูตอนนี้ก่อนขออนุญาตนะ
หายไป
ค่ะ
คะพี่ตรงช่วงร่องแก้มตรงเนี้ยสังเกตไหมว่าพอในรูปก่อนทำอะ
อืม
มันจะหย่อนลงมาอย่างนี้
ใช
ใช่
แต่ว่าตอนเนี้ยคือมันตึงขึ้นมาอย่างนี้แล้ว
่
คอเนี่ยย่นเลย
ใช่แล้วคอก็คือดูตึงมากจากที่เราเห็นในรูปเป็นร่องๆคุณผู้ชมขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมอย่างนี้แต่ตอนนี้คือเรียบเนียนหายหมดเลย
อืม ค่ะ เรียบเนียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่แล้วกรอบหน้าก็คือชัด V แบบ V มาก
อืม
นะคะ V ยิ่งกว่าแอดมินอีก
พี่นีจำคนในภาพนี้ได้ไหมคะ
<chuckles>
ไม่อยากจำแล้ว <laughs> อันนี้คือเมื่อ10ชั่วโมงที่แล้วซึ่งตอนนี้เราเห็นได้แบบว่าปัญหาเนี่ยพูดตรงๆว่าเรียกว่าจุดที่พี่มีกังวลใจเนี่ยถือว่าหายไปประมาณหนึ่งเลย
ใช่ใช่ ที่กังวลคือช่วงนี้
อืม
ค่ะช่วงคอใช่ไหมคะ
ช่วงคอ
อืมเพราะว่าเคสของพี่นีเนี่ยคือดึงคอพร้อมตัดไขมันใต้คางไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไขมันหายไปเนี่ยดึงทีเดียวเนี่ยพูดตรงๆว่าผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะชัดเจนมากกว่านะคะ
อืม อ่าชัดเจนนะ
อืมพี่นีก็รู้สึกว่าชัดเจนใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะถ้าไงก็เดี๋ยวเรารบกวนพี่เมียดีกว่าเดี๋ยวก็คือจริงๆพี่นีคือเตรียมตัวจะแต่งตัวกลับบ้านแล้ว
ไม่หมอก็ไอพยาบาลเขาบอกป้าอาบน้ำได้เลยเดี๋ยวหมอเขาจะมา
จริงๆจะ
เดี๋ยวเขาก็จะมาปิดให้
ค่ะปิดหน้าอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ๆเพราะว่าความเป็นจริงอ๋อเราต้องแจ้งคุณผู้ชมด้วยอีกนิดหนึ่งเกือบลืมไปนะคะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ให้พี่นีหรือว่าคนไข้ทุกเคสกลับบ้านอย่างนี้นะคะ
ค่ะ กลับบ้านแบบ
ใช่
เพราะจริงๆต้องมีการปิดแผลแล้วก็มีการใช้ผ้ารัดหน้า
นี้
ใช่แล้วก็
เพื่อลดความบวมอย่างนี้ด้วย
เขาจะมาล้างทุกวันจนครบ
ใช่ค่ะคือเราจะมี2กรณีคือ1ถ้าลูกค้าสะดวกมาที่โรงพยาบาลสามารถมาล้างที่โรงพยาบาลได้เลย
ค่ะ
มาที่นี่แหละ
แน่นอนค่ะแล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือถ้าสำหรับใครที่รู้สึกว่าเดินทางไกลหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะนำเซตล้างแผลกลับไปได้ซึ่งจะมีพยาบาลคอยสอนอยู่แล้วแต่ว่าการที่มาล้างที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
W เราก็ไม่ได้คิดเงินเพิ่ม
เขาจะ เขาจะได้ดูด้วย
อาใช่
ใช่ค่ะเราจะมีการเช็กมีการ follow up กันตลอดด้วย
เพราะว่าป้าซื้อคอนโดไว้หลังเซ็นทรัลเอาไว้มาหาหมอ
เพราะว่าเมื่อกี้จะบอกว่าที่มีคุยกับเราว่าจริงๆเนี่ยอยู่ที่นครสวรรค์ใช่ไหมคะ
โอ้ โดยเฉพาะ
นครนายก
นครนายกโทษทีค่ะอยู่ที่นครนายกนะคะซึ่งมาที่นี่เนี่ยคือมาเพื่อดึงหน้าโดยเฉพาะเลยนะคะแต่ว่าก็พักฟื้นอยู่ที่นี่แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อที่จะแบบว่าได้มา
นครนายก เช็กอัป
check up อยู่ที่ใกล้ๆโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ
ใช่ ยังไงก็เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคือพอเราไลฟ์เสร็จไลฟ์สดเสร็จนะคะก็คือจะมีพยาบาลนะคะมาคอยรัดแผลให้แล้วก็มีผ้ารัดหน้าให้กับคุณ
ค่ะ
ใช่ใช่
มินีด้วยนะคะ
แล้วก็กลับบ้านได้แล้วก็พรุ่งนี้ต้องมาอีก
ใช่ มาล้างแผล
โอเคงั้นเดี๋ยวสุดท้ายหนูให้พี่นีช่วยฝากหน่อยไหมคะสำหรับคนที่อยากทำแบบพี่นีเลยรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
มันน่ากลัวยังกังวลยังลังเลพี่แนะนำยังไงดีอะคะ
อ๋อก็แนะนำว่าที่นี่ทำแล้วดีไม่น่ากลัว
ค่ะ
พยาบาลทุกคนก็น่ารักหมดเลย
ค่ะ
คนมาสัมภาษณ์ก็น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ก็ อย่างที่บอกไปนะคะดูจากผลลัพธ์ของเคสที่นี้ก็ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากให้ดูที่พาให้ดูหลังจาก10ชั่วโมงเนี่ยคือในเรื่องของการฟื้นตัวของคนไข้
ใช่ค่ะ
อืม
บางคนอาจจะกังวลว่าแบบอุ๊ยทำถ้าอายุเยอะแล้วจะต้องนี่ค่ะอกนะคะ
ค่ะ
จะบอกว่าเรื่องการฟื้นตัวสบายมากนะคะแล้วก็จริงๆคืออยากจะบอกว่าหมอครึ่งหนึ่งคนไข้ครึ่งหนึ่งเช่น
ค่ะ
แต่ดีนะเขาถามเวียนหัวไหมไม่เป็นไรไหม
เดียวกัน
อืม
ไม่
ใช่
ไม่เป็นไรเลย
ถือว่าแข็งแรงมากๆนะคะถือว่าแข็งแรงมากๆเลยเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเราให้พี่เดี๋ยวเราตามพยาบาลมาทำเขาเรียกว่า
ไม่เป็นไรเลย
ค่ะ
ทำการปิดแผลนะคะแล้วก็รัดแผลให้แล้วก็เดี๋ยวยังไงเราเจอกันครั้งหน้าขออนุญาตอัปเดตเพิ่มเติมอีกนิดนึง
ค่ะ
ได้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 
นะคะ
อืมได้
ได้
งั้นวันนี้หนูขอบคุณพี่นีมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สดใสมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวแอดมินนะคะขออนุญาตย้ายสถานที่นะคะให้ความเป็นส่วนตัวกับพี่นีนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะไปพูดคุยในเรื่องของอื่นๆด้านนอกนะคะขออนุญาตขยับสถานที่สักเล็กน้อยนะคะโอเคอันนี้คือภาพก่อนทำเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของโปรโมชั่นกันดีกว่ามีคนถามว่า
ค่ะ
กี่ใบเทาคะเนี่ยอยากทำค่ะ
จะบอกได้ว่าราคาที่นี้คือคุ้มค่าแน่นอนอย่างที่พี่นีบอกเลยว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เรื่องความสวยความงามอันดับหนึ่งแล้วแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยต้องอันดับหนึ่งฟรีคู่กันมาเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะนี่เดี๋ยวเราเรื่องของโปรโมชั่นเลยวันนี้เราแจกให้2โปรโมชั่นเลยนะคะเป็นศัลยกรรมดึงหน้าชั้นลึกนะคะอยู่ที่ปกตินะคะอยู่ที่ 200,000 บาทนะคะเนี่ยเริ่มต้นให้เหลือเพียงส่วนละ 120,000 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็เป็นศัลยกรรมดึงคอนะคะราคาปกติอยู่ที่ 250,000 บาทนะคะเนี่ยเริ่มต้นให้เหลือเพียง 150,000 บาทนะคะ ค่ะแล้วก็ใครสนใจนะคะสามารถแคปหน้าจอนะคะส่งทาง inbox ได้เลยค่ะ Facebook Instagram นะคะ W Plastic Surgery ค่ะหรือว่าช่องทาง TikTok นะคะ W_Hospital ค่ะหรือว่าจะเป็น Line แอดนะคะคลิกแอดก่อนตามด้วย W Hospital ค่ะหรือว่าฝากอีกหนึ่งช่องทางนะคะเป็นช่องทาง YouTube นะคะที่ตอนนี้เราไลฟ์สดคู่กับ YouTube ไปด้วยนะคะ search หาได้เลยนะคะ W Plastic Surgery ค่ะหรือว่าโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ภาษาไทยก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าใครอยากจะโทรมาจองคิวโทรมาปรึกษานะคะโทรได้เลยค่ะที่เบอร์ call center นะคะ 0917746666 นะคะโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W นะคะตั้งอยู่ที่เลียบทางด่วนรามอินทรานะคะตั้งอยู่ตรงทาง25 ค่ะเลยเซ็นทรัลอีสต์วิลล์มาแค่ 1-2 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่นำรถยนต์ส่วนตัวมาเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะจะบอกว่าที่จอดรถของโรงพยาบาลเราเนี่ยกว้างขวางนะคะแล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามเราเนี่ยไปทุกๆช่องทางด้วยเรามีไลฟ์สดผ่านทาง ผ่านทาง Facebook นะคะแล้วก็มีทาง YouTube ไปด้วยนะคะ
YouTube ด้วยใช่ค่ะ
ยังไงก็รับชมได้ทั้งสองช่องทางเลยค่ะ
นี่ค่ะนี่จะอยาก ขออนุญาตลาไปด้วยภาพนี้นะคะเรียกว่าก่อนทำและ10 ชั่วโมงดูซิ แทบจะแบบโอ้โห
รูปหน้านี่คือเปลี่ยนเลยนะ
ใช่ค่ะย้อนวัยยิ่งกว่าการะเกดพุดตานอีกนะคะนี่คือย้อนไปแบบสวยมากนะคะนี่ด้านข้างเห็นไหมคะว่ากรอบหน้าคือชัดมาก
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ชัดจริงตอนนี้หยอดกระปุกคือแบบหยอดเต็มแล้วต้องเพิ่มอีกหนึ่งกระปุกละเตรียมตัวเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ